ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ฉันส่องนางอยู่นานไม่ได้เข้ามา พอคุณพอแก้มบุ๋มเรียกพี่พีชฉันก็รู้ว่าพวกเธอชอบส่องกันอยู่ข้างนอก ฉันเห็นทุกแต่ละคนเอาคลิปไปลงแคปอยู่ข้างนอกทั้งนั้น กดเข้ามามันไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่อ่านชื่อหรอกว่าใครเข้าร่วมอ่ะ กดมันมันชื่นใจหน่อยไม่ได้หรอ
<laughs> ตลกอ่ะ
ฮะ ไม่ได้เลย กดเข้ามาให้รู้สึกว่า อุ๊ย คนเข้ามา ไม่ได้เลย
ไม่แต่เดี๋ยวน่าจะบอกทุกคนว่ารอบนี้ไปหนูตื่นไม่สายเลยนะ หนูเป็นคนเก่ง
วันนี้เป็นวันแรกที่เราต้องห่างกันอีกแล้ว คิดถึงหนูยัง
<laughs>
หลงเสน่ห์หนูใช่ปะ
มีคนไปตัดตอนที่เขาบอกว่าเขาหลงหนูอะตลกอะ
หลงเสน่ห์หนูก็ไม่บอก
ทุก ไม่รู้ทุกคนไปดูคลิปที่ ที่ออนเมื่อวานหรือยัง เนาะ
เอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวของหนูมีปัญหา
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะไปช่วยดูกันด้วยเนาะ
พูดไม่ได้ เก้าสิบเก้าว่ามันทักทาย
<laughs> ไปแล้ว
ไปไหนอะ
อะไรนะยังไม่ได้รื้อกระเป๋าเลยไปรื้อกระเป๋าก่อน ยิ้มก่อน ยิ้ม
ฮะ
ยิ้มหน่อย <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ